รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ BASF คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธกลางสัปดาห์ 26 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ เช้าวันนี้เรา
ค่ะ
3 คนนะคะ ปุ๊กแต่โบค่ะ
ค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ พร้อมด้วยเรื่องราวต่างๆนะคะ ในแวดวงการเกษตรค่ะ ในช่วงแรกของเรานะคะ ไปติดตามประเด็นข่าวสารทางด้านการเกษตรกัน เราเริ่มต้นกันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ตอนนี้เตือนพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสุกรนะคะ ให้เฝ้าระวังโรค PRS ในช่วงเปลี่ยนฤดูค่ะ หวั่นว่าจะส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็รวมถึงลูกสุกรด้วยค่ะ
เดิมเนี่ยเราใช้มาตรฐานของกรมประมงโดยใช้มาตรฐานของ GAP กับ TOC
นายวิมลจันทรโรไทยรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวจึงส่งผลให้สุกรเกิดความเครียดกินอาหารน้อยลงสุขภาพอ่อนแอและเจ็บป่วยได้ง่ายโดยโรคที่สำคัญและการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ก็คือโรคระบบทางเดินหายใจและระบบสืบพันธุ์หรือที่เรียกกันว่าโรค PRRS ซึ่งในประเทศไทยนั้นได้พบการระบาดเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาจึงขอให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรได้เฝ้าระวังสุขภาพสุกรอย่างใกล้ชิดเพราะว่าโรคดังกล่าวนั้นเป็นโรคที่ก่อให้เกิดความเสียหายในสุกรโดยเฉพาะพ่อแม่พันธุ์และลูกสุกรหากพบสุกรที่แสดงอาการของโรคนี้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์เพื่อดำเนินการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโดยเร่งด่วน ทางด้านของนายสัตวแพทย์อายุธหรินทรานนท์
นะครับ ซึ่งช่วงนั้นอากาศจะหนาว
รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า
แต่ปีนี้เนี่ยอากาศหนาวมาเร็วนะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะปีนี้
ขอให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยปรับปรุงวิธีการเลี้ยงสุกรโดยนำมาตรการความปลอดภัยทางชีวภาพเข้ามาประกอบการเลี้ยงสุกรซึ่งรายละเอียดมาตรการนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรสามารถขอรับข้อมูลได้ที่เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ในพื้นที่ทุกแห่งและหากเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรพบสุกรมีอาการของโรคลักษณะดังกล่าวหรือพบสุกรตายโดยไม่ทราบสาเหตุให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทั่วประเทศทันทีเพื่อที่กรมปศุสัตว์จะได้ทำการตรวจสอบและดำเนินการควบคุมโรคเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคต่อไปค่ะ
ทางด้านของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะได้มีการลงพื้นที่จังหวัดตากค่ะนำร่องเปิดโรงสีชุมชนนะคะเพื่อที่จะผลักดันให้สหกรณ์นิคมนะคะเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ดีมีคุณภาพค่ะพร้อมส่งเสริมการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับสมาชิกสหกรณ์ค่ะ ที่สหกรณ์นิคมแม่ระมาดจำกัดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนายโอภาสกลั่นบุตรอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโรงสีชุมชนสหกรณ์นิคมแม่ระมาดจำกัดซึ่งเป็นโรงสีชุมชนขนาดเล็ก 5 ตันต่อวันพร้อมมอบเงินอุดหนุนโครงการโรงสีข้าวและห้องปฏิบัติการตรวจสอบมาตรฐานเมล็ดพันธุ์พืชโดยในปีงบประมาณ 2557 กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนให้กับสหกรณ์นิคมแม่ระมาดจำกัดเพื่อสร้างโรงสีชุมชนขนาดเล็กขนาด 5 ตันต่อวันจำนวน 1,200,000 บาท สหกรณ์สมทบจำนวน 240,000 บาท และก่อสร้างห้องปฏิบัติการตรวจสอบมาตรฐานเมล็ดพันธุ์พืชพร้อมอุปกรณ์จำนวน 679,000 บาท สหกรณ์สมทบอีกจำนวน 290,000 บาท เพื่อไว้บริการสมาชิกในชุมชน ขยายการดำเนินธุรกิจแปรรูป ธุรกิจการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวโพด ถั่วเขียว เพื่อเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ได้คุณภาพแล้วก็เป็นแหล่งกระจายเมล็ดพันธุ์ดี รวมไปถึงธนาคารเมล็ดพันธุ์ซึ่งจะทำให้สหกรณ์มีกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ได้คุณภาพ มาตรฐานก้าวไปสู่มืออาชีพ รวมถึงการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ทั้งนี้ได้มีพิธีมอบหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือกสน.5 ให้แก่สมาชิกในพื้นที่ 50 ราย เพื่ออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของนิคมสหกรณ์แบ่งเป็นกสน.3 จำนวน 41,033 ไร่ หนังสือแสดงการทำประโยชน์กสน.5 จำนวน 25,560 ไร่ โดยสมาชิกนิคมสหกรณ์แม่สอดได้นำไปออกโฉนดที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินแล้วจำนวน 23,440 ไร่ ซึ่งเป็นไปตามที่รัฐบาลได้เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเร่งรัดออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับเกษตรกรค่ะ
ต้องการก็คือว่าข้าวที่เขาปลูกเองเนี่ยเขาก็อยากจะใช้บริโภคในครัวเรือนเองด้วยดีกว่าไปซื้อเพื่อเป็นการประหยัดรายจ่ายเขาก็ ร้องขอมาทางที่สหกรณ์สหกรณ์เองเนี่ยก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ในการที่ดูแลพี่น้องสมาชิกให้มีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นเป็นการช่วยให้พี่น้องสมาชิกที่มีข้าวเปลือกหรือสหกรณ์ที่รวบรวมข้าวเปลือกเนี่ยสามารถสีข้าวแล้วก็จำหน่ายให้กับพี่น้องสมาชิก ข้าวที่สีออกมาเนี่ยก็เป็นข้าวที่ เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยใช้บริโภคอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้ข้าวสาร 100% แต่ว่าเป็นข้าวสารที่เป็นประเภทข้าวรวมซึ่งก็มีต้นข้าวอยู่มากกว่า 80% แล้วก็ราคาก็ไม่สูงนักซึ่งเข้าใจว่าน่าจะประมาณไม่ถึง30 บาทต่อ
ค่ะไบโอเทคเปิดตัวนวัตกรรมสวนแนวตั้งค่ะ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองนำเทคโนโลยีนะคะชีวภาพด้านพืช คัดเลือกพันธุ์พืชค่ะ ประยุกต์ใช้การออกแบบระบบการปลูกพืชบนสวนแนวตั้ง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่ศูนย์โตโยต้าบัสค่ะ ดร.เฉลิมเกิดมณีหัวหน้าห้องปฏิบัติการสรีรวิทยา และชีวเคมีด้านพืชไบโอเทคค่ะ และหัวหน้าโครงการวิจัยนวัตกรรมการปลูกพืชแนวตั้ง เปิดเผยภายหลังร่วมงานเสวนาสวนแนวตั้งนวัตกรรมตอบโจทย์คนเมืองว่า ตามที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคค่ะสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ตกลงร่วมกับบริษัท SCG ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจำกัด โดยจากโครงการวิจัยนวัตกรรมการจัดสวนแนวตั้งนะคะ ซึ่งก็เป็นการนำเอาเทคโนโลยีชีวภาพด้านพืชมาใช้ในการคัดเลือกพันธุ์พืชและประยุกต์ในการออกแบบ ในส่วนของระบบการปลูกพืชบนสวนแนวตั้งสำหรับนวัตกรรมดังกล่าว ไบโอเทคค่ะ ได้ใช้เทคโนโลยีการตรวจวินิจฉัยพฤติกรรมการเจริญนะคะของต้นพืชมาคัดเลือกพันธุ์พืช ที่มีลักษณะเด่นสำหรับการใช้ปลูกพืชแนวตั้ง จำนวนกว่า 50 ชนิด โดยนำมาวิเคราะห์การตอบสนองต่อความเข้มของแสง เพื่อที่จะคำนวณหาค่าที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชชนิดต่างๆ ทั้งภายใต้สภาพแวดล้อมภายนอก และภายในอาคาร นอกจากนี้ได้มีการวิเคราะห์การลดลงของน้ำในวัสดุปลูกของพืชชนิดต่างๆ เพื่อที่จะนำมาคำนวณหาค่าความถี่การใช้น้ำและปริมาณที่ ให้ได้ต่อครั้งอีกด้วย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการออกแบบทางสถาปัตย์ แล้วก็การดูแลแฝงปลูกพืช และตำแหน่งของพืชบนสวนแนวตั้ง ให้มีความสอดคล้องกับสภาพแสง แล้วก็ระบบการให้น้ำของบริษัท SCG ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจำกัด ในการสร้างคุณค่าแล้วก็ตอบรับรูปแบบชีวิตที่ทันสมัย แล้วก็สะดวกสบายตามความต้องการของลูกค้า เพื่อที่จะเป็นนวัตกรรมการปลูกพืชแนวตั้งให้มีความสวยงาม ดูแลรักษาง่าย สามารถช่วยลดภาวะมลพิษทางสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์อีกด้วยค่ะ
นะครับตรงนี้อาศัยความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับในการรู้ว่าพืชตัวใดจะช่วยปกป้อง คุมแสงให้กับพืชอีกตัวหนึ่งได้ พืชตัวใดที่จะใช้น้ำได้มากกว่า พวกนี้เป็นความรู้ซึ่งต้องอาศัย เรียกว่าการเข้าใจต้นพืชนะครับไบโอเทคเองเนี่ยใช้เครื่องมือนะครับเอ็กซเรย์และสแกนนะครับอันนี้เองเนี่ยครับว่าความรู้วิทยาศาสตร์อย่างนั้นก็ได้ถูกนำมาใช้กับการพัฒนาพืชแนวตั้งของ SCG นะครับจึงทำให้เรารู้และเข้าใจในต้นพืช และก็นำสิ่งที่ต้นพืชมีไปสู่การเข้าใจในผู้ใช้ที่ผู้ใช้ต้องการอะไรความง่าย แต่ขณะเดียวกันก็ยังต้องทันกับสมัยและยุคของการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ที่จำกัดข้อจำกัดอื่นๆ รวมถึงรสนิยมที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคตามยุคสมัย
ช่วงหน้าจับกระแสเกษตรนะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับไข่มุกมาฝากกันด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ
อีกสักครู่กลับมานะคะ
ค่ะ